ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 2 คู่นะครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์คัพนะครับเตะกัน 2 คู่ 4 ทุ่มครึ่งมาเร็วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับคู่แรกครับซาปาครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์ตูคูนะครับของแข็งทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของซาปาคู่2ครับเป็นทางด้านของคอตก้าครับเวลาเดียวกันนะครับเจอกับอีคินัสนะครับ2คู่วันนี้ก็อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับรอรับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับให้ไว้ทั้งหมด 6 คู่นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของเอสโตเนียเปิดบ้านรับการเยือนของเบลเยียมนะครับคู่นี้เบลเยียมเหนือชั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับรัวไป 3 เม็ดนะครับชนะไป3-0นะครับก็จังหนับรับตังกันไปครับคู่2เป็นทางด้านของไอซ์แลนด์ครับเจอกับโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสพยายามอย่างหนักนะครับที่จะเจาะทางด้านของไอซ์แลนด์ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังไอซ์แลนด์มาโดนใบแดงนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของฮีโร่นะครับอย่างโรนัลโดนะครับซัดประตูเข้าไปเป็นประตูโทนครับโปรตุเกสเอาชนะไปได้แค่1-0คู่นี้ยังไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับคู่ต่อไปเป็นออสเตรียกับทางด้านของสวีเดนนะครับ ออสเตรียในบ้านนะครับยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับสวีเดนเนี่ย ได้ลูกหวาดเสียวหลายลูกนะครับเป็นทางด้านของออสเตรียครับเอาชนะไปได้2-0ในช่วงท้ายมาขาดในช่วงท้ายนะครับคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของมอลโดวากับโปแลนด์นะครับโปแลนด์ออกนำก่อนถึง2-0ครับแต่จบไม่ลงครึ่งหลังมอลโดวาไม่รู้ไปกินอะไรมาครับ รัวไปถึง3เม็ดพลิกกลับเอาชนะทางด้านของโปแลนด์ไปได้นะครับ3-2นะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของสกอตแลนด์แล้วก็จอร์เจียนะครับคู่นี้จบ เช้าเลยนะครับ ทางด้านของสกอตแลนด์กับจอร์เจียเกิดเหตุในสนามขึ้นนะครับทำให้ต้องยกเลิกไปแล้วก็กลับมาเตะกันใหม่ครับหลังจากที่สกอตแลนด์ออกนำไปก่อน1-0นะครับ หลังจากนั้นกลับมาเตะกันใหม่ครับสกอตแลนด์บวกเพิ่มไปอีก1ลูกนะครับชนะไปที่2-0นะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์กับไซปรัสนะครับนอร์เวย์เนี่ยนำห่างถึง3-0ครับ สุดท้ายเป็นทางด้านของไซปรัสครับมาได้ประตูปลอบใจนะครับแล้วก็ทางด้านทำให้ทางด้านของนอร์เวย์ครับไม่ผ่านแฮนดี้แคปคู่นี้ให้รองที่ไซปรัสก็จังหนับรับตังกันไปนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา6คู่นะครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากรับทัศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ด VIP นะครับสามารถมาติดดาว VIP ร่วมกันได้ครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันในเหล่าร้อยหลานะครับใน LINE แอดของเราครับ @ ครับ 100RA นะครับเข้ามาทักทายกันได้ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทีเด็ดบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับอินเตอร์ตูคูกับทางด้านของซาปาครับซาปาเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์ตูคูไปเยือนในทางด้านของฟินิชคัพนะครับคู่นี้เจอกันมา2ครั้งในเกมอุ่นเครื่องนะครับทางด้านของอินเตอร์ตูคูชนะไปทั้ง2นัดครับแต่ชนะไม่ขาดนะครับทางด้านของซาปาเนี่ยทำเงินมาแล้ว2นัดกับอินเตอร์ตูคูนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านซาปาก่อนนะครับเพิ่งแพ้ให้กับทางด้านของ กินิสตันเฮลซิงกินะครับแพ้มา 3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนยาโรแพ้มา 1-0 ครับเยือนคอตคูล่าก็แพ้ 1-0 นะครับในฟินแลนด์คัพเนี่ยไปชนะทางด้านของโฮกีมานะครับ 6-0 เลยนะครับก็เป็นทางด้านของผลงานที่ดีที่สุดนะครับในช่วงนี้ของซาปานะครับที่เหลือในลีกเนี่ยในดิวิชั่น 2 ก็แพ้มาต่อเนื่องถึง 6 นัดติดแล้วนะครับมาดูทางด้านของอินเตอร์ตูคูกันบ้างครับเป็นเต็ง1ของถ้วยใบนี้นะครับหลังจากที่หลายทีมใหญ่ตกรอบไปนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือน ACO ลูนะครับเสมอมา1-1 ก่อนหน้านั้นในบ้านครับเล่นในบ้านมา 5 นัดติดนะครับชนะคอตก้าครับชนะ FC ฮอนก้าด้วยนะครับชนะอินเตอร์ตูคูบีนะครับ 8-0 ชนะฮาก้า 3-0 นะครับแล้วก็ในลีกเนี่ยเสมอกับ IFK มาเรียฮามนะครับ1-1นะครับไปดูราคาสำหรับคู่นี้กันก่อนครับวันนี้รวดเร็วกันทีเดียวครับมี2คู่นะครับคู่นี้เป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำขาวสวยๆนะครับ 0.86 สกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ สกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่1ลูกเต็มนะครับน้ำขาวคู่นี้ทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับมาตรฐานทีมดีกว่าลีกเหนือกว่านะครับอยู่ดิวิชั่น1ครับทางด้านของ ซาปาอยู่ดิวิชั่น2นะครับก็เชื่อว่านัดนี้เนี่ยอินเตอร์ตูคูน่าจะผ่านไปได้นะครับน่าจะชนะได้แต่ต้องลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับน่าจะเต็มคำพอดีเลยครับ2เม็ดราคานี้ครับเหลาร้อยหลาก็ให้ต่อไปที่อินเตอร์ตูคูครับลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับช่วงนี้ทางด้านของซาปาฟอร์มค่อนข้างที่จะหล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับแต่เป็นบอลรองที่ทำเงินได้พอสมควรครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของอินเตอร์ตูคูน่าจะชนะขาดนะครับก็เลยให้ต่อไปที่อินเตอร์ตูคูครับคู่นี้ครับลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของ KTP ค็อตก้านะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของอีคีนาสนะครับต่าง ลีกเดียวกันนะครับเจอกันนะครับทางด้านของคอตก้าเนี่ยอยู่ดิวิชั่น1นะครับทางด้านของอีคีนาสยังอยู่ในดิวิชั่น2เคยเจอกันมาในลีกดิวิชั่น2นะครับทั้งหมดใน10นัดคอตก้าชนะไปถึง7ครับเสมอ1แพ้2เปิดราคามา9นัดนะครับคอตก้าทำเงินไป5เจ้าไป1แพ้ไปแค่3นัดเท่านั้นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับคู่นี้นัดล่าสุดคอตก้าไปเยือนอีคีนัสก็ชนะได้2-1นะครับทำเงินไปได้ครึ่งหนึ่งครับกินหูมาได้นะครับในปีที่แล้วก่อนหน้านั้นครับในบ้านของอีคีนัสชนะได้ 2-0 นะครับเสมอกันในบ้านคอตก้าครับ1-1นะครับคอตก้าที่เล่นในบ้านนะครับนัดกระชับมิตรก็แพ้กับอีคีนัสนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของคอตก้าครับทำเงินไปได้ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็สกอร์สูงซะส่วนมากด้วยครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับคอตก้าในลีกดิวิชั่น1ครับผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้สลับชนะกันมาเรื่อยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ HJK เฮลซิงกิไป 1-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนอินเตอร์ตูคูครับแพ้ 2-1 นะครับก็เจ้าไปนะครับแฮนดิแคปอยู่ที่1ลูกชนะ VPS วาซ่าครับ 1-0 นะครับในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับเสมอกับกลินสันเฮลซิงกิในบอลถ้วยมานะครับ1-1แล้วก็ผ่านมาได้นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนฮอนก้าชนะได้ 1-0 ครับแพ้ไชน่าโจแอน 2-1 นะครับชนะไมปาถึง 14-0 นะครับในบอลถ้วยนะครับไมปานี่ก็เป็นทีมใหญ่ ทีมหนึ่งนะครับในฟินแลนด์แต่ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ไปเยอะครับตกชั้นไปไกลเลยนะครับทางด้านของอีคินัสบ้างนะครับผลงานดีในดิวิชั่น2นะครับมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนชั้นด้วยนะครับในช่วงหลังเนี่ยชนะติดกันมาหลายนัดครับแต่3นัดล่าสุดครับเสมอนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับคอตคูล่าไป2-2ในบ้านก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของมิเคเลนนะครับเสมอ 0-0 เสมอ SIFK ครับ 0-0 นะครับในบอลถ้วยเนี่ยไปเยือนทางด้านของ JPS นะครับเสมอ 0-0 แล้วก็ผ่านมาได้ครับในบอลถ้วยนะครับนัดนี้มาเจอของหนักหน่อยนะครับทีมต่างดิวิชั่นกันนะครับราคาคู่นี้ครับไปดูที่ราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของคอตคูล่าครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อครับ1ลูกเต็มนะครับสำหรับทีมต่างลีกกันนะครับทางด้านของอีคีนัสเนี่ยถือว่าฟอร์มดีครับทางด้านของคอตคูล่าช่วงหลังฟอร์มถึงแม้ว่าจะอยู่ดิวิชั่น1นะครับก็ยังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับทำประตูได้ยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่1ลูกเต็มสำหรับคอตคูล่าเนี่ยถือว่าแพงไปนะครับเจอกับอีคินาช่วงนี้ส่วนมากก็สลับกันแพ้สลับกันชนะมาครับเวลาเจอกันสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับน้ำ-10สูงครึ่งแรกอยู่ที่1ลูกเต็มครับน้ำ-10เช่นกันนะครับคู่นี้ก็น่าจะมีประตูค่อนข้างที่จะเดือดกันพอสมควรครับ2ลูกครึ่งเนี่ยน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับสกอร์สูงในราคา1ลูกเต็มครับทางด้านของคอตคูล่าเหล่าร้อยหลามองว่าแพงไปครับคู่นี้เนี่ยขออนุญาตรองไปที่อีคีนัสครับซื้อความเหนียวแน่นแล้วก็ฟอร์มดุๆในช่วงที่ผ่านมาสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะกินกันแบบเต็มๆเลยครับรอเจ้ากับรอเจี๊ยครับในคู่นี้ครับน้ำน้อยหน่อยแต่ก็รองได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่อีคีนัสครับราคา1ลูกเต็มครับน้ำ 0.79 นะครับจังหนับรับตังกันอีก1คู่นะครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้มีน้อยแต่ก็มีให้นะครับ2คู่นะครับแต่ทีเด็ดของเรารวมถึง VIP อาจจะต้องรอดูใน LINE แอดของเราอีกทีนึงครับอาจจะมีให้กันเพียบเลยนะครับในวันนี้นะครับไปสรุปกันอีกทีครับก่อนจากกันนะครับ2คู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์คัพนะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับเตะเร็วเลยนะครับคู่แรกครับทางด้านของซาปากับทางด้านของอินเตอร์ตูคูคู่นี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับอินเตอร์ตูคูนะครับจะหูแหว่งหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ1ลูกน่าจะมีสำหรับอินเตอร์ตูคูลุ้นกันที่เม็ดที่2ให้ต่อที่อินเตอร์ตูคูครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่2คอตก้ากับทางด้านของอีคีนัสนะครับทางด้านของคอตก้าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในดิวิชั่น1แต่ก็ยังต่างดิวิชั่นกันอยู่ครับอีคีนัสอยู่ในดิวิชั่น2หัวตารางนะครับฟอร์มช่วงหลังก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีครับคู่นี้1ลูกเต็มสำหรับคอตก้าถือว่าแพงไปครับรอเจ้ากับรอเจียนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่อีคีนัสครับราคา1ลูกเต็มครับ2คู่ครบจบครบถ้วนนะครับในวันนี้ครับกับเราครับเหล่าร้อยหลานะครับขอบคุณ พี่ๆนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนช่องของเราเหลาร้อยหลานะครับในช่องทางของ LINE แอดที่แอดกันเข้ามาเยอะมากมายนะครับก็พยายามตอบกันอยู่นะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตครับมีให้2คู่นะครับในหน้า YouTube นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @100RA นะครับมีทีเด็ดแบบนี้ดีๆแบบนี้ให้ท่านทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ